สวัสดีครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปเหมือนปั๊มนะครับ เนื้อทองแดง ก็เป็นรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อนวลปริสุทโธนะท่านอยู่วัดประดิษฐาราม หรือวัดไสหร้า จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็หลวงพ่อนวลท่านสร้าง รูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้ ในคราวนะฉลอง พรรษาที่เจ็ดสิบสองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็มีจำนวนการสร้างเนี่ยคือเนื้อเดียวก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟทั้งหมดจำนวน ห้าพัน องค์ นะครับโดย หลวงพ่อนวลท่านเนี่ยคือได้ประกอบพิธีเนี่ยพุทธาภิเษกเนี่ยคือในวันที่เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับที่วัดภูเขาหลัก อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้นิมนต์ได้นิมนต์นะครับพ่อท่านสังนะแห่งวัดดอนตรอ นะครับหลวงปู่ยิดวัดหนองจอก นะครับหลวงพ่อนาถวัดควนสาบัว หลวงพ่อพดุงวัดภูเขาหลัก หลวงพ่อถนอมวัดท่ายาง และหลวงพ่อสังวัดเทพนิมิตรนะมาร่วมในการปลุกเสกนะครับลักษณะก็คือเอกลักษณ์ในรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกเนี่ยคือจะเป็นพระสองหน้า นะครับคือพระปั๊มก็ต้องมีรอยตัดข้างนะซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะความคมชัดต่างๆในรายละเอียดนะการปั๊มกระแทกเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาเช่าหาและสะสม นะครับก็คือดูหน้า แล้วก็ด้านข้างนะครับตัวปั๊ม คือปั๊มตัด นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังคือความเรียบตึงรอยกระแทกต่างๆตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับใน รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ของหลวงพ่อนวลจะเป็นอย่างไร นะครับคือด้านหน้าเนี่ยคือจะออกแบบเป็นในส่วนของหลวงพ่อนวลท่านนั่งสมาธินะครับลักษณะหน้าตาคือสรีระเนี่ยคือนะแกะในบล็อกนี่คือได้คมชัดนะครับเห็นเส้นหน้าผากในตานะครับ แล้วก็ในส่วนของริ้วรอยต่างๆบนใบหน้า คมชัดนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะเม็ดตาเนี่ยเราจะเห็นชัดๆเลย นะเราตะแคงเราก็เห็นริ้วรอยต่างๆที่เกิดจากนะการปั๊มกระแทกเนี่ยเกิดขึ้นในผิวนะขององค์พระ นะครับคางเนี่ยลึกลงไป นะครับริ้วจีวร นะครับนะเป็นเส้นสันลักษณะเป็นรอนเนี่ย นะเป็นมิติที่คมชัดนะสังกติพาด นะครับนี่ร่องรอยการปั๊มกระแทกพวกนี้นะเป็นเป็นองค์ประกอบนะที่สำคัญนะครับ นะครับในส่วนของ ด้านหน้าเนี่ยตรงบริเวณด้านซ้ายก็คือตรงเข่านะจะมีลักษณะเนื้อเกินอย่างเงี้ย นะเป็นเป็นในเกิดขึ้นจากในการแกะในบล็อกมานะครับแล้วก็ปั๊มนี่ก็เป็นรอยจุดสังเกตตรงนี้หนึ่งนะครับ นะตรงบริเวณนะครับออ่างและนอหนูนะก็จะมีเส้นอยู่บางๆ นะเป็นรอยต่อกัน นะครับลักษณะอย่างนี้ และก็ที่ลอลิงด้านข้างนี่คือมีเส้นขนแมวเนี่ยคือลักษณะคมๆเป็นเส้นเส้นคมๆนะ แล้วก็มีทุกองค์ นี่นะครับ ก็คือเส้นนี้ ต้องมีทุกทุกองค์นะครับนะองค์ประกอบพวกนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังคือพระนี่คืออยู่ที่การเก็บนะครับองค์นี้ก็คือตั้งไว้ไม่ได้ ซีลเก็บให้ดีนะตั้งไว้ด้านหน้าเนี่ย ก็คือโดนอากาศนะครับด้านหลังนี่ก็จะมีผิวที่ สวยกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยเราพิจารณานะอะไรนะครับเราก็พิจารณาในตัวตัดนะครับตัวขี้ปิ้นต่างๆพวกนี้ที่เกิดขึ้น นะพระปั๊มนะครับก็ต้องมีรอย ขี้ปิ้นพวกนี้ นะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตามหูตามอะไร ต่างๆนะด้านข้างขององค์พระนะขอบขอบ ยิ่งตรงเป็นลักษณะมุมหักพวกนี้ นะครับ เนี่ยลักษณะเป็นมุมๆอย่างเงี้ยก็จะเป็น คีบที่ปิ้นตั้งนะขึ้นมา ด้านหลังเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือลายเซ็น นะของหลวงพ่อนวลท่าน ก็มีการปั๊มนะก็เกิดร่องรอยของการร้าวนะครับเส้นแตกนะเป็นเส้นคมๆนะการแกะตรงเนี้ยคือเกิดจากการแกะนะเป็นเส้นคมๆตรงเนี้ยคือเป็นหลักพิจารณาสำคัญนะครับ นี่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับคือเป็นริ้วเนี่ยทะแยงลงมานะเป็นเส้นยาวๆพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวลองส่องดูนะครับ อ่านี่นะครับคือเกิดจากการแกะนะเป็นเส้นคมๆ นี่รอยร้าวต่างๆนี่บี้รอยบี้นะครับแล้วก็เป็นพวกเส้นรอยร้าวนี่คือรอยลั่นต่างๆเนี่ย แสดงให้เราเห็นว่าคือพระเนี่ยมีการปั๊ม เดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูตัวท้ายนะครับด้านท้าย แล้วก็ตัวตัดด้านข้างเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน อ่านี่คือลักษณะหน้าตานะครับของหลวงพ่อนวล ในในรูปเหมือนปั๊มปีสามแปด เป็นลักษณะอย่างนี้ นะก็จะเห็นพวกเม็ดตา ต่างๆนะความคมชัด อ่านี่นะครับตรงบริเวณออ่างแล้วหนูนะครับแล้วก็ลอลิง ตรงบริเวณด้านท้ายเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ นี่ด้านท้ายก็จะมีการเก็บแต่งลักษณะเป็นมนๆนะครับไม่ได้แทงเป็น ประเภทแบบคือ ก้นเรียบนะครับแต่เป็นลักษณะก้นมนๆอย่างนี้นะครับ นะเก็บด้านหน้านะด้านหลังแล้วก็ตรงกลางนี่ป่อง นะครับบริเวณก็เป็นลักษณะอย่างนี้ นะเบอร์ตะไบก็สำคัญนะครับคือการเก็บแต่งก็สำคัญ ในการพิจารณาเช่าหา นะเขาเก็บแต่งยังไงก็จะเหมือนกันนะครับ ด้านข้างนะครับก็คือลักษณะการปั๊ม ก็จะมีร่องรอยของการ อ ของเครื่องนะครับปั๊มตัดลงไป นะเมื่อปั๊มตัดลงไปเนี่ยเส้นคูดต่างๆพวกนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะจึงเป็นหลักการพิจารณาพวกเก็บรอยเก็บแต่งเนี่ยเส้นตัดพวกนี้นะครับรอยหัก เป็นรอยหักนะครับเดี๋ยวดู นี่เป็นรอยฉีกขาด ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ลงเต็มมีด ก็คือลงไปส่วนหนึ่งแล้วก็ เกิดการหักนะครับ เป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับคือเขาปั๊ม มีรอยหักก็ มีรอยฉีกเป็นไซๆอย่างนี้นะก็เราก็ต้องเล่น นะตามนะที่เขา สร้างมานะครับ ถ้าเราเจอองค์ไหนที่ ลงเต็มมีด ก็คือลงเต็มมีดนะไม่มีรอย ฉีกขาด ก็คือรอยหักพวกนี้เราก็เลี่ยงไปเราก็วางเสียนะครับเพราะว่า มันไม่ไม่ครบองค์ประกอบในการพิจารณานี่นะครับ ก็มีร่องรอยการหัก อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับคือลงไม่เต็ม ทั้งสองข้างนะครับ นี่ข้างหนึ่ง นะคือจะลงอย่างนี้นะครับ ลงไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆลองสังเกตนะคือลงไป แล้วก็ฉีกขาด นะครับด้านซ้ายนะพลิกมาซ้ายมือเนี่ยเรามีจุดการพิจารณาบริเวณตรงนี้ นะเป็นบั้งอย่างเงี้ย นะเป็นลักษณะเป็นบั้ง ดูนะครับ อ่านี่เป็นลักษณะเป็นบั้งงี้นะครับ แล้วก็เป็นรอยฉีกขาด คือลงไม่เต็มมีดนะบางส่วนนี้ลงไปนิดเดียวแล้วก็หัก นี่ นะตรงไหนที่เป็นซอกเนี่ยคือพยายามสังเกตดูนะตรงมุมหักพวกพวกนี้นะส่วนมากจะมีจุดสังเกตที่สำคัญสำคัญ นะตามมุมพวกนี้ คือจะเกิดจากเครื่องตัด นะโดยมากก็จะเป็นรอยสลักพวกนี้อยู่ นะเกือบ ทุกคณาจารย์นะรอยข้างๆพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะในการพิจารณา พระรูปเหมือนปั๊มเนี่ย นะ นี่นะครับด้านซ้าย นะก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะการเก็บแต่งการแทงตะไบ นะลักษณะของการปั๊มนะเนื้อชิที่นะฉีกขาด นะลักษณะการลงมีดเนี่ยซึ่งไม่เต็มเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ในการพิจารณา นะครับการปั๊มเนี่ยเราเกิดการร้าว นี่ร่องรอยพวกนี้นะสำคัญนะครับ นี่เกิดการร้าวต่างๆพวกนี้ เราเห็นรอยปั๊มเนี่ยคือมีรอยลานๆพวกนี้ โลหะมีการลานตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ถ้าถ้าเจอร่องรอยการกระแทกแล้วก็ร้าวพวกนี้ อ่านี่นะครับ นะผิวก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดการเก็บ คือเรามองพระองค์นี้เราก็ คือพูดง่ายๆว่าคือผิวหิ้งนะคือการเก็บของแต่ละคนเนี่ยก็จะนะแตกต่างกัน มันก็จะเกิดความแตกต่างในองค์พระ นะถ้าเจอลักษณะผิวอย่างเงี้ยเป็นเหรียญเป็นรูปเหมือนปั๊มเนี่ยโดยมากก็จะ เป็นพระบ้านนะคือเป็นพระที่ดูง่ายเลยนะครับคือคือเป็นพระส่วนมากจะเป็นพระแท้นะครับที่ถ้าเจอลักษณะอย่างเงี้ย นะ ก็เอามาฝากกันนะคิดว่าคงมีประโยชน์นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะที่ศรัทธาในหลวงพ่อนวลปริสุทธโธนะ ก็คิดว่าคงมีประโยชน์นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันนะทางช่องก็จะพยายามนำสื่อ นะสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องคณาจารย์สายของภาคใต้ นะสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับก็มาดูกันในส่วนของ อ่า รูปเหมือนปั๊ม นะครับ อีกสักรายการหนึ่งเป็นของจังหวัดพัทลุงนะครับท่านก็คือหลวงพ่อช่วงนะแห่งควนปัตตารามนะจะเป็นอย่างไรนะครับจะก็รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันเข้ามาขอบคุณครับ